สวัสดีครับวันนี้พบกับศุภกิจแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีจัดส่งรถอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นหกหกสี่ศูนย์คันหน้านิวฮอลแลนด์ครับสองเพลา ครับสองเพลาคันนี้ก็บิวใหม่ทั้งคันนะครับเช็คใหม่ทั้งคัน ครับ อันนี้เป็นรถเช็คใหม่ทั้งคันก็จะส่งลูกค้าอำเภอไทยเจริญนะครับ จังหวัดยโสธร นะครับคันนี้ก็ ก็ไล่เช็คตั้งแต่หัวยันท้ายนะครับคานหน้าเครื่องยนต์เกียร์ท้าย ระบบไฮดรอลิกนะครับทุกอย่างใหม่หมดนะครับ ก็เสื้อสูบก็สไตล์เดิมนะครับทำใหม่ก็คือตีปอกใหม่แหวนลูกสูบใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนเช็คให้หมดนะครับภายในเครื่องยนต์ครับ ชุดคานหน้าก็ เฟืองใหม่หมดเลยนะครับทั้งชุดเลย เฟืองขับตัวอ่าเพลาขับตัวสั้นตัวยาวนะครับ ลูกปืนล้อนะครับ ดุมล้อคอม้าครับคันนี้จะเปลี่ยนใหม่แทบทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า อ่ามันต้องได้เปลี่ยนนะครับเอามาตามสภาพไม่สวยนะครับ ชุดคานหน้าไม่ค่อยสวยแล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับก็เหมือนสภาพ ให้เป็น สภาพปกตินะครับ ปรับถ้วยรับน้ำหนักใหม่ทุกอย่างครับซีลล้อ ใส่ของแท้หมดนะครับซีลเล็ก นะครับซีลในดุมซีลในคานซีลอ่าในดุมล้อตัวใหญ่นะครับ ครับประมาณนี้ครับอันนี้ก็ เป็นสไตล์เดิมๆนะครับสั่งสีเดิมๆตัวรถสีเทา <coughs> ฝาครอบเครื่องก็เป็นสีฟ้าฟอร์ด ตรงรุ่นนะครับ ท่อเสียงเดิมๆครับไม่หนวกหูเสียงนิ่มๆนะครับ ก็ถ้าอยากได้เสียงท่อดังๆเราก็ทำให้ได้นะครับ ครับประมาณนี้ ชุดคันหน้าก็ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มครับชุดคันไม่มีดล่างเราก็ขึ้นเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สร้างของใหม่ให้เลยครับ เป็นสเปคเดิมโรงงานนะครับ ชุดคานล่างไม่สวยนะครับชุดคานไม่มีดล่างไม่สวย ก็ขึ้นให้ใหม่ครับสร้างให้ใหม่เลย ก็ค้ำหลังคาให้ครับลูกค้าสั่งค้ำหลังคา นะครับค้ำหลังคาแล้วก็ชุดแปลงคันโยกแล้วก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเหมือนเบรกมือเลยครับล็อกในตัว นะครับ นี่ก็แปลงให้เรียบร้อยนะครับ หัวเกียร์หัวเกียร์แต่งนะครับหัวเกียร์ control นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วก็ ชุดเกียร์ความร้อนนะครับมีมีให้ครับปกติ เบาะนั่งใหม่หลังคาใหม่บังโคลนใหม่นะครับ อ่า ยางใหม่สี่เส้น ครับมีบันไดพร้อมนะครับบันไดขึ้นพร้อม ครับอันนี้ก็ลูกค้าไม่เอาหางนะครับเอาแต่ตัวรถกับด้านหน้านะครับ ชุดแขนลากแขนตั้งใหม่หมดนะครับยกชุดเลย นะแล้วก็ก็ มีเพิ่มเติมก็คือตูดลากของเก่านะครับใส่ให้ ของเก่าในอู่ครับหาใส่ให้ แล้วก็เพิ่มเติมกระบอกช่วยยกนะครับลูกค้าสั่งเพิ่ม นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับหูช้างสแลกต่างๆใหม่หมดนะครับไม่ได้ใส่ของเก่า ครับไม่ได้ทำสีเก่าครับ ของใหม่หมดนะครับโซ่ข้างต่างๆใหม่หมดนะครับ ถ้าเป็นรถเช็คเราก็ใส่ให้ใหม่หมดนะครับระบบไฟใหม่ทั้งคัน นะครับ สลักมีให้เหมือนเดิมครับ ไม่มีหางแล้วก็แถมสลักไป ครับยางใหม่กระทะสวยครับกระทะเก่านอกเดิมๆครับ ครับคันนี้เป็นหกสี่ศูนย์คันนิวเกียร์กลางนะครับสเปค นิยมเลย ครับ ตัวนี้ก็จัดทรงให้เรียบร้อยครับแป๊บใบมีดต่างๆเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับเป็นอ่า แบตเตอรี่ใหม่ของอ m มารอนเหมือนเดิมครับ ครับ แล้วก็พวก ของเหลวเราก็ถ่ายให้ใหม่ยกคันนะครับ ครับหม้อน้ำไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับ ครับสวยนะครับ สีก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ ไล่น้ำมันให้ใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับ ให้ดูไกลๆนะครับ ประมาณนี้ครับ รีวิวไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมครับก็ประมาณนี้ รถเช็คใหม่ทั้งคันก็ อธิบายไม่หมดหรอกครับถ้าซ่อมข้างในก็เปลี่ยนใหม่หมดครับช่องเกียร์ท่อนท้าย นะครับ ด้านหน้าก็ของใหม่นะครับชุดใบด้านหน้าของใหม่ ครับของใหม่ใบมีดใหม่นะครับสลักใหม่ต่างๆชุดไฟหน้าใหม่นะครับเบิกใหม่เลยครับ ใหม่หมดเลยฝาถังน้ำมันใหม่หมดนะครับ ก็ลูกค้าที่ สนใจรถแทรกเตอร์นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็ยังมีคิวว่างอยู่ครับรถก็ว่าง พอมีให้ทำอยู่ครับ ก็สอบถามที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สามนะครับเบอร์นี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ add เป็นเบอร์ อ่า add ไลน์เป็นเบอร์โทรนะครับมันจะขึ้นเลย ครับอันนี้ก็เปลี่ยนกรองเปียกให้ใหม่นะครับเรียบร้อยทุกอย่าง ครับ อย่างเรียบร้อยนะครับ พร้อมจะส่งแล้วนะครับบันไดเดิมๆมีให้มาครับ ประมาณนี้ครับ สีอาจจะมืดหน่อยครับเพราะไม่มีแดด สีจะมืดหน่อยเพราะไม่มีแดดนะครับ ตัวจริงจะสว่างกว่านี้ครับถ้าเห็นตัวจริง สีจะสวยกว่านี้นะครับ ระบบไฟใหม่มีหมดเลยครับไฟเลี้ยวอะไรต่างๆมีให้เหมือนเดิมครับ ชุดคันโยกแปลงต่างๆแล้วก็ทำให้หลายหลากหลายแบบนะครับ แบบ toggle cam แบบอ่าเบรกมืออีกแบบนึงแล้วก็เบรกมือตัวนี้อีกแบบนึงแล้ว ครับแปลงให้ตามสไตล์ร้านเราเรามีทำหลากหลายครับไม่ได้เลียนแบบใคร จะหาว่าเราเลียนแบบนะครับเรามี ครับหลายสไตล์นะครับถ้าเราจะทำเรามันอยู่ที่ สมองแต่ละคนมันมันดัดแปลงได้หมดแหละครับมันไม่ต้องเป็นไม่ต้องจำเป็นต้องเลียนแบบใครครับ ครับวิธีของเราเรา เรามีหลายๆวิธีนะครับที่จะทำให้ลูกค้านะครับ อย่างนี้ครับสไตล์ อย่างนี้ดึงง่ายครับใช้งานง่ายดึงขึ้นดึงลงปกตินะครับ หลากหลายแบบนะครับที่เราทำไป ก็ปลดเข้าออกง่ายครับไม่จุกจิกนะครับ ครับประมาณนี้ครับ ให้ดูนะครับ ไฟหน้าน็อตต่างๆใหม่หมดนะครับแป๊บไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกใหม่หมดนะครับ อ่าให้ดู ก็ รุ่นนี้ก็ตกราคาที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าไม่เอาหางก็ลดไป นะครับหางก็ลดตามส่วนต่างกันที่คุยกันนะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง นะครับถ้าลูกค้าที่สนใจหาไม่เอาหางแบบนี้นะครับ ก็ตกประมาณแปดแสนต้นๆนะครับลดไปสองสามหมื่นนะครับสามหมื่นกว่า นะครับประมาณสามหมื่น นะครับก็ตกแปดสิบสองครับประมาณนี้ ว่าเป็นหางมือสองครับเราไปหักหางไม่ใช่หางใหม่นะครับมันก็เลยหักได้ไม่เยอะ แนะนำลูกค้าที่เอารถซื้อรถพร้อมอุปกรณ์อาจจะคุ้มกว่าครับ ไปหาเองบางทีสภาพสามหมื่นแทบจะไม่ได้หางดีเลยครับ หางสวยๆได้น้อยครับราคานี้มันต้องสามสี่สามกว่าสี่หมื่นกว่าหน่อยครับ ถึงจะได้หางดีๆนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะเตรียมไปส่งนะครับลูกค้าก็รอรับอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ลูกค้าที่สนใจรถแทรกเตอร์ไม่จะไม่ว่าจะเป็นรุ่นหกพันหก หกหนึ่งศูนย์ หกสี่ศูนย์ ที เอส เก้าสิบ ตอนนี้เรามีรถพร้อมทำให้นะครับ สั่งจองล่วงหน้าได้นะครับว่า ช่วงปลายปีเกี่ยวข้าวเสร็จอ่าเข้าช่วงต้นปีก็ อ่าหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็ไถกลบตอซังนะครับ ก็เตรียมใช้รถนะครับต้นปีก็สั่งจองล่วงหน้าได้นะครับเพราะว่าเรายังมีคิวว่างให้ทำอยู่ นะครับก็ต้องสั่งล่วงหน้าไว้เป็นเดือนนะครับถึงจะได้เพราะว่า ถ้าจะเอาปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้ครับเพราะเราไม่ได้ทำไว้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็สั่งล่วงหน้าไว้เลยครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาคุยรายละเอียดได้นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ